สบายดีสบายดีเด้อยามมื้อเช้า จีข้าวจีกินเด้อพี่น้องหนาวหนาว หนาวแท้หนาวว่า จีข้าวจีท่าน้ำปลาแดกนี่ น้ำปลาแดก แม่มอนใส่พริกป่น ใส่สุรสน้อยหนึ่งกินไปหมดปั่นหนึ่งเลยได้พี่น้องแม่มอนนะ จีอีก อันนี้ตู้ดวงกันน่ะ พันมาใน ต้นงิ้ว ต้นงิ้วที่เพิ่นบัก ต้นงิ้วอันในป่าอยู่ในหันแหละ จะเป็นตัวใหญ่แท้ๆโอ้ย เป็นตาย่าน <laughs> อ้าวมานี่ก็ได้ นี่ข้าวจีเป็นตาแซ่บบ่จีสุกเรียบร้อย ทาน้ำปลาแดก เอาไว้ให้ นั่น FC นางอ้นเพิ่นยังไปตลาด จีให้เพิ่นก้อนหนึ่ง แม่มอนกินไปละก้อนหนึ่ง จีอีกมันแซ่บก็เลยจีอีก ทาน้ำปลาแดกจนหมดไป น้ำนี่จีข้าวจีกินทาน้ำปลาแดกแซ่บบ่ต้องทาไข่ ดวงนี่ป้าไว้ให้มันเป็นน่ะนางมาลีซะก่อนเพิ่นเขาเบ้าเป็นน่ะนะเป็นนางมาลีนะ กินแซ่บ อันนี้มันยังเป็นดวงอยู่ มันเป็นตัวนอนอยู่ บ่คักปานใด หากมันๆเลยสำนี่ก็พอดีกินมันนะทอดนี่มันขนาดเลยได้นี่ <laughs> หนาวพี่น้องแม่หมอหนาวตื่นมาแล้วก็อาบน้ำ ใส่เสื้ออุ่น หนาวแท้หนาวว่าโพด เด็กกระโดด ลมอีกได้มื้อนี้ฮะกะ ลมหนาวเย็นอีกแล้วมื้อนี้นะ มานอนเฮือนนางอ้นเมื่อคืนนี่มาค่ำแล้วกับแม่หมอนกับบ่เมื่อ ก็เลยนอนอ้นว่าบ่ต้องเมื่อแล้วอีแม่ว่านอนนี่แหละ ก็เลยนอนกับลูก <laughs> แปลงบ่นอนนอนเมื่อคืนนี่ ห่มผ้าก็อุ่นเนาะ มันสีเหลืองๆแล้วเราก็มาทาน้ำปลาแดกใส่นี่ ทาน้ำปลาแดกใส่ ใส่พริกนะมันจังกลมกลมเข้ากันนัวๆเผ็ดๆมันก็แซ่บ <laughs> ปิ้งข้าวจี่แม่มอน กินไปก้อนหนึ่งแล้วว่าคือแซ่บแท้วะ เฮ็ดอีกนี่ แซ่บกว่าทาไข่อีกเด้อ ข้างมันแหมๆ บรรยากาศข้างนอก แดดหักลมลม เนี่ย รถ FC นั่งอ้นเพิ่น จอดหน้าบ้าน ตอนนี้ก็พากันไปตลาดส่งไอ้น้องเพิ่น ไปซื้อไก่มาต้มว่าซั่น แดดจ้าขนาดเลย ลม ลมแฮง เพิ่นไปนั่งไห้อยู่รถเพิ่น อยากไปนำแม่ อยากไปนำแม่เพิ่น ตาแม่เอ้ย เออ แดดส่องเว้ย บ่กินบ่ข้าวจี่ ฮะ บ่กินข้าวจี่บ่ ข้าวก็บ่กินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้สั่งพะเล้งกินแต่นมเลย บ่กินข้าวเลยนี่ ป้อนข้าวบ่กิน กินแต่นมอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ ช่วงก่อนนั้นกินข้าวห่างนมแน่ บัดนี้มากึบใส่นมอีกแล้วได้บาดนี้นะ บ่กินแล้วข้าวนะ เป็นหวัดขี้มูกย่อยอยู่ มา มากินข้าวจี่นำแม่ มาแม่ ปิ้นข้างนี้ทาอีก น้ำมันหมดเลย แบบนี้เลย ทาแบบนี้เลย จะได้อร่อย แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ ใผเคยกินบ่ ปิ้งข้าวจี่ทาน้ำปลาแดก คักๆๆ นี่ก็โตนอน เอามาปิ้ง ทาเกลือปิ้งกิน มาพี่น้องนี่ มากินแตงนำแม่เด้อนี่ กินแตงแคนตาลูปนำกันแซ่บๆ เด้อ
นี่ๆ
มาพี่น้อง มากินแตงนำแม่มอนเด้อ มา มา มานี่ มากินแตงนี่
ถ่ายเห็นแต่หน้านี้แหละ จังซี่แหละ
ฮะ
เอา
เออ แบบนั้นบ่
อ้าว
แม่มอน
เห็นแต่หน้าซะบ่
แม่มอนมาเป็นตั้งกล้อง หวานหวาน แซ่บไปเลย เอาย่างไปย่างมา เอ้า นี่แตงแคนตาลูปหรือว่าอยู่ในนี่วะ มาปาดกินก่อนนะ
บ่มีซ้ำไก่นะ
เอาบ่ได้บ่ไก่ฮะ
มีแต่อันนั้น ที่ต้มตีนไก่กินกับปุ้นเอา
ตลาดแลงมันมีนะ ไก่มีอยู่ตลาดแลง
เอาพุ่นครอบครัว
แต่แรงอยากไปอีกไก่บ่อึด หวานนะหมักแตงนี่แซ่บเลย
แบบว่า
แซ่บหวาน ค้างซะก่อน
ซื้อมาจากตรงไอ้บอระบืออะแม่ บอระบืออะ
ซื้อมาแต่พุ่นบ่เนี่ย
บอระบืออะ
ยังบ่ระบือ แต่บ่ระบือ
บอระบือมันอยู่ตรงไหนอ้นมุกเหรอ ก่อนถึงมุกเหรอ
อำเภอบรบือ
เออ
เพิ่นบ่ระบือโอ้อยู่ไทยเหรอ
ที่มันอยู่ข้างทางเออใช่
เออเขาเจ้าขายในร้านแคมทางค่ะมันบ่ทางออกมานั่นบ่เป็นถุงเป็นถุง
เออทางผ่านไหนเราซื้อมา
เออ
แต่ว่าไม่ใช่ตรงมุกนะ ตรงทางที่มา
ทางมาทางที่ฮอดอันด่านแล้ว ทางที่เขาใกล้ด่านแล้ว
บอเราบริซื้อในหันเราก็ยังว่าซื้ออยู่บอระบือ
ยัง บอระบือ
นั่นบ่
ไม่รู้หนูไม่รู้ว่ามันคือจังหวัดอะไรบอระบือ
เออมันอยู่จังหวัด
จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้
หนูก็ไม่รู้
แต่มันขึ้นจังหวัดมุกบ่
เออมันเข้ามาแล้วอ่ะมันเข้ามาแล้วอ่ะ
เขามาจังหวัดมุกแล้ว
อ่าป้ายมัน
มันเป็นอำเภอบอระบือ
น่าจะใช่
อำเภอบรบูรณ์
น่าจะ
อำเภอบริบู
ไม่รู้หนูก็
บริบู
ไม่เคยมาทางแถบภาคอีสานไง
แซ่บแซ่บแซ่บกว่ากะจีอีกก้อนหนึ่งนี่กินหมดไปก้อนหนึ่งเลยเด้จีอีกก้อนหนึ่งเอง หนาวๆมันจีข้าวกินพี่น้องแซ่บ ได้บ่ก้อนเลือด
ได้ ก้อนเลือดกับตีนไก่มาใส่อันนี้แหละ พากินอันนี้แล้วก็
ต้มตีนไก่แหละ
พาเราเข่าสวรรค์อีกได้นี่ ไม่ได้อยู่ได้
สิไปสวรรค์อีกบ่เนี่ย
อืม
ไปอยู่นะมันกระเทินมา ไปโลดอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเที่ยวก็ไปยังไม่ได้ไปปากเซ่เนาะ ไปเที่ยวปากเซ่มีหม่องเที่ยวเยอะแยะได้
ปากเซ
ปากเซ่โอ้ยคักได้ที่เที่ยวปากเซ่
ไปบ่ได้ดอกแม่เอ้ย
ปากเซมันคือตรงไหนอ๋อบ้านพ่อหวัน
ลงทางใต้หมดแล้ว
บ้านพ่อหวันนู่นเหรอ
เออ ลงไปทางนั้นแหละ ห่านห่าน
โอ้ย
กินนมหลายนั่นแหละ กินนมหลายแล้วก็
โอ๊ยอ้นอันนี้มันไม่เกาะเอ้า
อยากอ้วก
ขาดไหม แต่อันนี้มันไม่กรอบ
สุกแล้วสุกแล้ว เห็นบ่
ไม่ได้สั่งของ
อะไรเป็นตาแซ่บแท้
สั่งได้
อร่อยมากมาก เด้อกินน้ำแม่เด้อกินน้ำแม่มอนเด้อ <laughs> มาเด้อเพื่อนทางเยอรมันกินกับจีนเต็งเลย <laughs> แซ่บ
เอา ไข่กล้วย
มีคนลืมบอกอ้วน
ยัง
กล้วยเอามา
วันศีลเนาะ
คุณห้านพระ
วันศีลก็เหมือนเนี้ย วันพระเหมือนเนี้ย 15 ค่ำบ่
พี่โอซื้อให้เมฆพี่น้อง
หมวก หมวกกันเมื่อเฮือแม่พาพี่โป้เอาไปยำขาดหมด
เมฆเมฆมามา
ใจคะแนนเป็นวัดจมูกย่อยอยู่ฮะ
เมฆเอ้ย เมฆ
ใส่หมวกนะ
มึงลองใส่มึงดูเกิบนี่ แสนหาคือเกิบนี่แม่ซื้อให้
เกิดมาได้แทนหามาเบิ่งดู
มันเป็น อ้นบอกมันเป็น
เดี๋ยวเพื่อนแค่ผ้าใบ
ของฝั่งไทย ของฝั่งไทยเขาทำ
ใส่ดอกน้อยหนึ่งมันก็ถอดแล้ว เกิดก็ได้ ใส่บดนดอก อันที่กางเกงอ่ะ ใส่ให้ทุกเทื่อเด้อพี่น้องเด้อตาเมฆนะ นู่นหนึ่งเท่าได้สุด ใส่ให้แล้วก็แก้ใส่ให้แล้วก็แก้บ่แม่นว่าบ่ใส่กางเกงให้ลูกเด้อ
เมื่อวานนั่งแค่ตอนเย็นนะเปลี่ยนประมาณ10กางเกง
ชิบโตเลย เฮ้ย
ถ้าใส่เห็ด
ชวนไปเล่นน้ำหน้าบ้าน
ถอด
เสื้อในเปียกเบิด ชงกระเปียกเสื้อกระเปียกทอดแก้ มื้อหนึ่งเขาได้สุด มันเป็นแนวนั้นมันบ่ใส่ส่งให้ลูกดอกใส่ มันแก้ออกบ่โดนก็แก้บ่โดนก็แก้เข้าเดียวแป๊บ แก้ออกแล้ว <laughs> เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเลยพี่น้องบ่มีหยัง จีขจีท่าน้ำปลาแดกสู่กิน <laughs> กินแตงแค่ตะลุกโอเคพี่น้องบาย <laughs> ง่ายๆได้คลิปแม่หมอนบ่ได้ยาก